ไม่รู้ตัวช้าจังเลยนะ
หมายหมายถึงด่านเมื่อกี้มีวิทย์ด้วยเหรอ
ไอ้นี่ไง ขึ้นลิฟต์ไปแล้วก็เจอไง
อ๋อ จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้สมองปลาทอง ข้ามีลูกซองหักข้าจะไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น
งั้นก็นำไปเลยครับผมนำไปเลย
พี่พี่ผมไปแล้วพี่ เออ
เรามาดูคน professional ในการผ่านเกม
ไปทางไหนต่อวะ
<laughs> เยี่ยมมากเลย
น่าจะทางนี้มั้ง
เฮ้ย อ้าว ดับไปหนึ่ง Fire the hole เฮ้ย อะไรเนี่ย มาขอจับมือทำไม
เออ
เราเน้นเกมไวครับผม เน้นเกมไว ไม่เน้นอะไรมาก ไม่ต้องฟาร์ม
ไปทางไหนต่อครับ
ไม่ต้องฟาร์มไป <laughs> รีบจบเกมดีกว่าครับผม
ไม่รู้ผมไป ออกอะไรอยู่
ข้างหน้ามีปืน เจอปืน โอ้โห ฝนแม่ง สุดยอด
เอ้ย มันบีบ เอาทางนี้เหรอ บ้านนี้ผมเก็บไปหมดแล้วพี่
เฮ้ย เหมือนมีประเด็น มีประเด็น
แล้ว ผมไม่รู้ผมขึ้นบนบ้านไว้ก่อน เอาขึ้นไม่ได้
จ็อกกี้ จ็อกกี้ ทางซ้าย ทางซ้าย ในบ้านแน่เลย จ็อกกี้ ในบ้าน หรือเปล่า
ไม่รู้พี่ซอมบี้เวฟมา เฮล อืม
โอเค จ็อกกี้อยู่ไหนวะ เหมือนได้ยินเสียง
ผมไม่รอดเออเออ
นี่ไง นี่ไงเจอแล้ว เจอแล้ว โดนมา โดนมา อื้อหือ
ใครใครตบหัว ไม่เยอะเลยซอมบี้ตบหัว
คนดังใครๆก็อยากจับมือ มี Spitter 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 เฮ้ย
เออ ซอมบี้ตบหัวแตก
นี่เนี่ย อืม
น่ารักได้ โอ้ย ไปทางไหนเนี่ย
พวกชอบลาด
เออทาง
ชอบลาด
อันแน่ชอบปาร์คเหรอ ได้ยินเสียงวิทย์ เสียงเพลงวิทย์
เอ้ย โอ้เจอเครื่องปั๊มว่ะ
เอามาทำไมพี่
<laughs>
พี่ออกออกออกนอกบ้านทางไหน
อะไรเนี่ย หลงทางแล้วเหรอ
อ๋อนี่ไง
เหมือนมีประเด็น ข้างหน้าเหมือนจะมีประเด็น เดี๋ยวเคลียร์คีปให้ Charger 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 อุ้ยลงไม่ได้เหี้ยเอ้ย เออเอาปิว
What the fuck?
ชาร์จหนึ่งได้ถึงสอง
โอ้ยหน้าชา หน้า หน้าตาชา
ผมยังหาเมื่อกี้ไม่หายเลย ชาร์จไปโดนคุณเฉยเลยอ้าวอ้าว Boomer ข้างหลัง
ไม่ ขอขอหิ้วก่อนขอหิ้วก่อน เออ นี่ครับปั๊มหัวใจให้หน่อย
เอ้าตายแล้วเหรอ ตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัว
โดนซอมบี้ตบหัว
ฟื้นขึ้นมาแล้ว
เอาเพเพทำมันก็
แล้วก็ โอเคครับผม โดยาเป็นการรางวัล
นะมียาให้โดนเลยเหรอ
ไม่ไม่ใช่ยา ก็ระเบิดระเบิด
เออ เฮ้ย เจ๋งเลย
ใครมันปาระเบิดวะ แม่ง
นี่รถเลย
<laughs>